สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกๆคนนะครับ แปลงนี้สรุปได้ว่า ตั้งดันตั้งไถนะครับ เฮ้ย ตั้งดันตั้งตัด ตัดอย่างเดียวไม่ได้ ต้องดันด้วย ดีนะครับที่เอาป่านหน้ามาด้วย นั่นครับที่เสร็จไปแล้ว ส่วนนี้ นอนดูรถกับ ต้นกล้วย หญ้า ต้นไม้นี้ก็ สูงประมาณเจ็ดเมตร สนุกแล้วครับงานนี้ เนื้อที่ไม่กี่สิบไร่คาดว่าคงจะอยู่นี่อีกสักสองสามวันมั้งครับ แปลงนี้ไม้ยางสวยๆนะครับ เจ้าของก็ จะขายไม้ยางเลยหารถมา ต่างให้ดูโล่งๆในหน้ากาไม้จะได้ดูไม้ได้สะดวก แต่ว่านี่ครับ นี่ครับต้นไม้กับข้อมือผม ต้นนี้ต้นเล็กนะครับ นู่นดูสูงนู่น ต้นนั้นไม้สูงประมาณแปดเมตรต้องล้มครับ ไม่รู้ว่าจะคิดราคากันยังไงนะครับแปลงนี้ บังเอิญเป็นของลูกค้าประจำผมด้วยคุยกันง่ายๆครับ สโลแกนผมก็ เงินดีงานเดินนะครับ ถ้าเงินดีทำได้หมด รกขนาดไหนก็เอา เห็นเจ้าของสวนบอกว่าแปลงนี้ยังไงก็ให้ผมมาไถบุกเบิกอีก เจ้าของสวนเป็นข้าราชการเกษียณนะครับ <coughs> ที่ผ่านมาไถ ไถตาง ดันกันอยู่หลายปีแล้วกับเจ้านี้ ค่าแรง ได้คุ้มแน่นอนครับ ถึงว่าจะทำยากสักหน่อยก็ตาม นี่ครับกองนั้นก็ดัน กองนี้ก็ดัน สงสัยต้องหาที่พักใหม่ครับ กันกันขึ้นมาแล้ว เพราะว่าตรงนี้มันเป็นต้นรักป่านะครับ ใครที่ไม่รู้จักต้นรักป่าก็ให้สังเกตไว้นะครับ เพราะว่าจะทำให้มีอาการกันนะครับ เห็นไหมครับ ตะกวดตะกวด ภาษาบ้านผมเรียกแลนนะครับ นี่ครับลักษณะของรักป่า กันกันเยอะนะครับ ส่วนตรงนี้ก็มีโพรงของหมูลิงนะครับ ขี้เกียจลงไปดูเผื่อมีงูเห่าด้วย เห็นเจ้าสวนบอกว่ามีงูเหลือมตัวใหญ่ อันอันตรายนะครับ แบบนี้สัตว์ สัตว์มีเยอะโน่นครับสภาพหลากหลายชนิด เมื่อตะกี้ก็ตะกวด หรือว่าเลน เป็นสัตว์อนุรักษ์นะครับ เพราะว่าแปลงนี้ที่ผมรับงานก็อยู่ใกล้ๆภูเขานะ แล้วก็อยู่ใกล้กับแหล่งท่องเที่ยวคือน้ำตกไพรสวรรค์ มันก็ย่อมมีสัตว์ป่าเป็นธรรมดาครับ ส่วนตรงนี้ก็มันอยู่นอก อยู่นอกเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่านะครับ มีจะโดด เราสามารถมาทำงานได้ ใครเข้ามาดูแล้วก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ให้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ติดตามดูว่าชาวรถไถเราทำงานกันยังไง กว่าจะได้เงินมา ยากง่ายขนาดไหน ไม่ใช่ว่าจะมีแต่ที่โล่งๆให้ทำนะฮะรกแบบนี้ก็เจอมาบ่อย ธรรมดาครับ สายลุย สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ